สวัสดีค่ะนักเรียนป .สี่ ที่น่ารักทุกคน กลับมาพบกับครูแดงอีกครั้ง ในรายวิชาภาษาไทยระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ วันนี้เราจะเรียนตัวสะกดไม่ตรงมาตรา จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง สามารถอธิบายมาตราตัวสะกดไม่ตรงมาตราได้ สอง อ่านและเขียนคำที่มีตัวสะกดไม่ตรงมาตราได้ถูกต้อง สาม เขียนคำอ่านที่ไม่ตรงมาตราได้ และ สี่ จำแนกตัวสะกดไม่ตรงมาตรา เรามาทราบความหมายของตัวสะกดไม่ตรงมาตรากันก่อนนะคะ ตัวสะกดไม่ตรงมาตราคือคำที่มีตัวสะกดหลายตัวและออกเสียงเหมือนตัวสะกดตัวเดียวกัน ตัวสะกดไม่ตรงมาตรามีสี่มาตราได้แก่ แม่กบ แม่กบ แม่กล และแม่กด มาดูมาตราแรก แม่กบ คือคำที่มีกอไก่ ขอไข่ คอควาย คอรอ และขอระฆังเป็นตัวสะกด แต่อ่านออกเสียงเหมือนกอไก่สะกด พยัญชนะที่ขีดเส้นใต้ นั่นคือตัวสะกดที่ไม่ตรงมาตราของแม่กบตัวอย่าง เช่น ข้าวสุก ก้อนเมฆ ตัวเลข ประมุข พรรคพวก และสมัคร ตัวสีแดงทั้งหมด นั่นคือตัวสะกด มีทั้งตรงมาตราและไม่ตรงมาตรา เอ๊ะ เราจะเขียนคำอ่านของคำที่สะกดด้วยแม่กบอย่างไร มาดูกันนะคะ นก เวลาเขียนเขียนกอไก่สะกด เวลาเขียนคำอ่านก็ยังใช้กอไก่ เมฆ คอระฆังเป็นตัวสะกด เวลาเขียนคำอ่านเปลี่ยนเป็นกอไก่ นาคใช้คอควายในการเขียนตัวสะกด แต่เขียนคำอ่านเปลี่ยนเป็นกอไก่ และคำว่าเลข ใช้ขอไข่เป็นตัวสะกดในการเขียน แต่การอ่านใช้กอไก่นั่นเอง มาตราที่สองแม่กบ คือคำที่มีบอใบไม้ ปอปลา พอพาน พอสำเภา บอฟัน เป็นตัวสะกด แต่อ่านออกเสียงเหมือนบอใบไม้สะกดครูได้ขีดเส้นใต้ ตัวสะกดที่ไม่ตรงมาตราของแม่กบให้แล้ว เช่น คำสาป โลก รูปภาพ และกราฟ ตัวสีม่วงทั้งหมดนั่นคือตัวสะกดที่ไม่ตรงมาตรา ส่วนการเขียนคำอ่านแม่กบ กราบ ทัพพี บาป ยีราฟ และลาบคำใดที่เป็นตัวสะกดไม่ตรงมาตรา เมื่อต้องการเขียนเป็นคำอ่าน เราก็เปลี่ยนจากตัวสะกดนั้นให้เป็นบัวใบไม้ของแม่กบนั่นเอง มาตราที่สามแม่กล คือคำที่มีนอหนู ยอหญิง นอเนน รอเรือ ลอลิง และลอจุฬาเป็นตัวสะกด แต่อ่านออกเสียงเหมือนนอหนูสะกดครูได้เน้นย้ำโดยการขีดเส้นใต้สีดำนั่นคือตัวสะกดที่ไม่ตรงมาตราตัวอย่าง เดินเหิน รำคาญ คำนวณ ลำธาร บันดาล และวาน ครูได้เน้นเอาไว้ที่ตัวสีแดงหลังพยางค์ นะคะทั้งหมดเป็นตัวสะกดมีทั้งตรงมาตราและไม่ตรงมาตรา หลักการเขียนคำอ่านของแม่กลเขียน โบราณ ละคร เชิญ สากลและวาน เมื่อไหร่ก็ตามถ้าตัวสะกดนั้นที่เราเขียนเป็นตัวสะกดไม่ตรงมาตรา แต่ถ้าต้องการเขียนคำอ่านก็เปลี่ยนให้มันเป็นนอนหนู มาตราสุดท้ายมาตราแม่กด มาตราแม่กดคือคำที่มีดอเด็ก เป็นตัวสะกดตรงมาตรา ส่วนจอจานชอช้างสอโซ่ตอเตาดอชดาตอปะตักถอถุงถอฐานทอมนโททอผู้เท่าทอทหารทอธงสอสาลาสอฤาษีและสอเสือเป็นตัวสะกด แต่อ่านออกเสียงเหมือนดอเด็กสะกด คุณครูก็ได้เน้นย้ำโดยการขีดเส้นใต้ให้เรียนเห็นว่าตัวสะกดของแม่กดมันมีมากมายเช่น โกรธ บวช เมตตา พัฒนา และโอกาสเป็นสีน้ำเงินทั้งหมดที่เป็นตัวสะกดของแม่กดมาดูตัวอย่างการเขียนคำอ่าน เลิศ กฎหมาย ปรากฏ ตำรวจประโยชน์โอสถ ประเสริฐและครุฑ เช่นเดียวกันคุณครูได้ทำตัวสะกดเอาไว้เป็นสีแดงซึ่งเป็นตัวสะกดที่ไม่ตรงมาตราทั้งสิ้น นะคะเพราะฉะนั้นตรงคำที่มีตัวสะกดไม่ตรงมาตราเหล่านั้นของแม่กดเราจะเขียนใช้ดอเด็กในการเขียนคำอ่าน คราวนี้เราเรียนครบมาแล้วทั้งสี่ มาตราที่เป็นตัวสะกดไม่ตรงมาตราเราสามารถสรุปบทเรียนนี้ได้โดยตัวสะกดไม่ตรงมาตราคือคำที่มีตัวสะกดหลายตัว และออกเสียงเหมือนตัวสะกดที่ตรงมาตรา เพราะฉะนั้นตัวสะกดมีทั้งหมดวันนี้ได้เรียนสี่มาตราด้วยกันแม่กกแม่กบแม่กลและแม่กด เราลองมาทำแบบฝึกหัดจากชีตกันนะคะ เลือกคำที่กำหนดให้มีแม่กลแม่กดและแม่กด คำทั้งหมดมีดังนี้ชลบุรี มัจฉา บัญชี พินาศ บาป สามารถ โลภ ทารุณ อุปการะ บริวาร มหาราช ยีราฟ เรามาดูว่าแม่กดมีคำใดบ้าง ชลบุรี บัญชี ทารุณ บริวาร แม่กดต้องมีสี่คำเหมือนกัน คือคำว่า มัจฉา สามารถ พินาศ มหาราช แม่กบ มาดูแม่กบมันบ้างนะคะ บาป บุปการะ ยีราฟ และโลก ตัวสีแดงทั้งหมดที่อยู่หลังพยางค์หรือคำนั่นคือตัวสะกดของมาตราต่างๆ ครูแดงขอให้เด็กๆกลับไปทบทวนบทเรียนเกี่ยวกับมาตราตัวสะกดที่ไม่ตรงมาตราบ่อยๆ แล้วครูหวังว่าเราจะต้องพบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ